วันนี้มาเที่ยวไร่ชาลุงเดชนะ
ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขามีอะไรหลายๆอย่างที่ ให้ความรู้กับเราได้นะ เพราะว่าการที่เขาทำไร่ชาขึ้นมาเนี่ยคืออาชีพเขาใช่ไหม เขาใช้อาชีพของเขามาเป็นที่ท่องเที่ยวได้ ภายในก็จะแบ่งออกเป็นร้านอาหาร ร้านขายของฝาก หรือแม้แต่รูปของคนดังๆต่างๆที่เขามา ภายในก็จะมี จุดที่นั่งแบบนี้ ชมวิวแบบนี้ ที่สำคัญ เนื่องจากเป็นไร่ชา ก็จะมีชาอร่อยๆให้ทาน ที่ไร่แห่งนี้ไม่ได้ทำเป็นเศรษฐกิจ หรือว่าค้ากำไรจนเยอะเกินไป มีพอดีพอเหมาะ ซึ่งเป็นของที่นี่เอง มีทั้งชา ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องซื้อเขานะ มีการแปรรูป มีเค้กที่สำคัญ เวลาเราจะสั่ง เขาจะมีเมนูอยู่ตรงนี้ รวมๆแล้วเราก็เขียน แล้วก็เอามายื่นให้เขา เขาก็จะนำมาเสิร์ฟ เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ของเชียงใหม่ ก็เลยจะมีคนน้อยหน่อย โดยปกติแล้วก็จะมีคนค่อนข้างเยอะ รู้ได้ยังไง ดูจากสถานที่นั่ง เห็นไหม แต่ที่นั่งสุดฮิตก็จะเป็นที่นั่งที่นั่งตรงนี้ มองวิวออกไปแบบนี้ และที่สำคัญ เขามีห้องพักด้วย ในห้องพักก็เราไม่ได้พักที่นี่นะ ก็เราจะถ่ายเข้าไปไม่ได้ บอกก่อนนะเป็นสถานที่เอกชน มันก็เลยจะมีอะไรที่ทำเองได้ง่ายๆ ที่สำคัญวิวสวย และถ้าเกิดมาตอนกลางคืน มันน่าจะดี เพราะว่าอากาศน่าจะดีเชียวแหละ ก็ลองมาเที่ยวกันได้นะ ที่ไร่ชาแห่งนี้ อยู่เชียงใหม่นะ
เขามีทางให้เดินลงไปข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นไร่ชาปกติเหมือนทั่วๆไปแหละ แต่ที่สำคัญก็คือห้ามเด็ดยอดชาเขานะ นี่เขาเพิ่งเด็ดยอดชาไปเมื่อเช้านี่เอง ทางเดินลงไปเนี่ยก็จะเป็นทางเล็กๆแคบๆหน่อยนะ ก็จะมีแปลงชาอยู่ทั้งสองด้าน ก็จะเป็นล็อกๆอ่ะนะ เป็นทิวแถวเหมือนที่เห็นในก็จะมีนักท่องเที่ยวบ้างบางส่วนนะ
ภาพกันนั่นแหละ
เมื่อเวลาที่เราลงมาถึงปลายทางนะ แต่เราเดินลงไปไม่ถึงแล้วนะ ชาที่เนี่ยก็มีเม็ดมีดอกแล้วอะนะ เรียกว่าถ้าดูจากต้นแล้วก็มีเม็ดมีดอกเนี่ยก็คือปลูกมานานแล้วล่ะ บ้านพักจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นคาเฟ่เป็นอะไรประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจเล็กๆที่เขาทำขึ้นมานะเป็นการท่องเที่ยวแบบทำขึ้นมา สร้างมันขึ้นมาในอาชีพของตัวเอง เวลาที่เขาต่อเติมอะไรเงี้ยก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆคือให้มันเดินถึงกันได้อะไรประมาณนั้นแหละ ก็เวลาที่มาพักที่นี่ก็คงต้อง booking หรือว่าต้องให้คนลงไปรับ หรือว่าจ้างรถขึ้นมานะ เพราะมันค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างลึกพอสมควร แต่บรรยากาศใช้ได้เลยแหละ ก็ถ้าใครอยากจะมาพักก็ลอง search หาเอาเองนะไร่ชาลุงเดชนะละออฟาร์ม